ติดดอย ขึ้นรถ ตกรถ ขายหมู คำพวกนี้แปลว่าอะไร วันนี้ InterGOLD จะมาเล่าให้ฟังค่ะ คำแรกนะคะ ติดดอย ติดดอยเนี่ยคือการที่เราซื้อทองตอนแพงค่ะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยทองดันลงค่ะทำให้เราต้องถือต่อแบบขาดทุนยาวๆเลย
ตัวอย่างเช่น ซื้อทองตอน 65,000 บาท ตอนนี้ราคาลงเหลือ 63,000 บาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องถือแบบติดดอยยาวๆเลยค่ะคำต่อไปค่ะ ขายหมู คือการที่เราขายไปแล้วได้กำไรนิดเดียวค่ะ แต่ว่าราคาเนี่ยดันพุ่งต่อไปแหมแบบนี้เซ็งเลยนะคะ
เช่นตอนนี้ราคาทอง 65,000 บาท แต่ขายไปตอนราคา 63,000 บาทนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าขายหมูเลยค่ะ
คำต่อมาค่ะ ขึ้นรถ ขึ้นรถเนี่ยคือการที่เรากำลังซื้อทองในจังหวะที่ราคาทองเนี่ยถูกลงค่ะ จากนั้นราคาทองก็มีการเพิ่มขึ้นแบบนี้นะ เราเรียกกันว่าขึ้นรถทัน มาดูตัวอย่างกันค่ะ
ซื้อทองตอน 63,000 บาท แล้วเวลาผ่านไปทองขึ้นไปที่ราคา 65,000 บาท แบบนี้เรียกว่าขึ้นรถทันพอดีเลยค่ะ
และอีกหนึ่งคำยอดฮิตค่ะ นั่นคือคำว่าตกรถค่ะ ตกรถเนี่ยคือการที่เราลังเลนะคะ ลังเลที่จะซื้อทองในช่วงเวลาหนึ่ง แต่พอเวลาผ่านไปราคามันดันขึ้นค่ะ แบบนี้เขาเรียกตกรถนะ
ตัวอย่างเช่น ราคาทองอยู่ที่ 63,000 บาท เราไม่ซื้อคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งมันจะต้องลงแน่ๆ จนผ่านไปมันขึ้นมาเป็น 65,000 บาทค่ะ แบบนี้เรียกว่าตกรถแบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ยังมีคำศัพท์เกี่ยวกับการลงทุนอีกมากมายเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำศัพท์เด็ดๆ อยากให้ทาง InterGOLD มาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะคะ
แล้วถ้าใครไม่อยากติดดอยตกรถหรือว่าขายหมูก็ออมทองไว้เลย ทยอยเก็บทุกราคา ทยอยสะสมทุกกำไรที่ GOLD2go by InterGOLD โหลดเลย
ใครไม่โหลดระวังตกรถนะคะแล้วเจอกันใหม่